เพราะเกลันพ่นไฟได้เราเลยปั้นเกลันยังไงล่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับวันนี้รับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กับรีวิวของเกลันนะครับผมธาตุไฟนะ ซึ่งตัวเนี้ยพ่นไฟได้ผมก็เลยปั้นหยอกๆนะครับ <laughs> จริงๆสาเหตุหลักที่ปั้นตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มีความสามารถในการทำ debuff ที่สำคัญหลายอย่าง แล้วคิดว่าก็น่าจะเอาไปลงได้ในหลายๆคอนเทนต์ด้วยนะครับแต่เรามาดูที่ข้อมูลพื้นฐานของเกลันธาตุไฟกันก่อนนะครับเกลันธาตุไฟนะเป็น monster ที่มาพร้อมกับ The Witcher 3 Wild Hunt Collaboration นะครับก็เป็น monster สาย Attack นะครับ HP อยู่ที่ 9,555 HP ก็ค่อนข้างต่ำทีเดียวนะครับแล้วก็ชอบการนั่งคุกเข่าตรงนี้ <laughs> นั่งชันเข่าตรงนี้นะดูสำนึกผิดแล้วเนี่ยอ่ะ Attack อยู่ที่ 867 นะครับ Attack ก็ค่อนข้างสูงนะแต่บอกได้เลยว่าตัวเนี้ยเอ้ยแบบAttack ของ skill แต่ละอันเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ Defense อยู่ที่ 637 นะครับ Speed อยู่ที่ 100 Speed ก็ค่อนข้างอยู่พื้นๆนะพื้นฐานนะครับ ส่วน skill ที่สำคัญของเกลันธาตุไฟนะครับleader skill นะครับก็เป็นการเพิ่ม attack power นะครับผมให้กับธาตุไฟ 50%เลยนะครับก็ทำให้ตีแรงขึ้นในระดับหนึ่งนะครับท่าไม้ตายที่รุนแรงนะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผนึกนะก็ใน The Witcher 3 การใช้เวทมนต์เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าผนึกนะครับ ก็จะเป็น skill ที่ชื่อว่า Igni เป็นธาตุไฟนะก็จะแบมือออกมาอย่างนี้แล้วก็พ่นไฟออกไปนะครับในการโจมตีศัตรูทั้งหมด 3 ครั้งนะครับแล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสในการที่ทำให้ศัตรูติด dot เนี่ย2 turn นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าศัตรูติด debuff พิษอยู่นะครับผมก็ทำให้ศัตรูติด stun ได้ด้วยนะครับโอกาส 50%นะครับท่านี้ก็เป็นท่าที่ทำ damage ได้ดีนะแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff พิษได้ถึง 3 อันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีโอกาสติด stun ตามด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ อัพเต็มนะครับผมก็จะ cooldown อยู่ที่ 4 turn นะครับแล้ว damage ก็จะแรงขึ้นด้วยท่านี้ damage ก็ไม่ธรรมดานะท่าที่2นะครับท่า Whirl นะครับก็เป็นท่าที่แบบแกลลันเนี่ยจะโจมตีเข้าไป โจมตีสู้3ครั้งนะครับท่านี้เป็นท่าที่ดีนะเพราะว่ามีตัวที่เป็น meta debuff เนี่ยอยู่รวมกันถึง2 skill เลยแล้วก็แรงพอสมควรทีเดียวเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ เป็นการโจมตีสู้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสในการทำให้เกิดเกราะแตกได้นะครับผม2 turn ด้วยโอกาส 30% นะครับแล้วก็มีโอกาสอีก ลด attack bar 20%อีก 30%ด้วยนะครับก็ท่านี้คือลด attack bar ได้มากสุดเนี่ยคือถ้าเกิดว่าแจ็คพอตติดทุกอย่างนะครับฮิตแรกเกราะแตกใช่ไหมครับ ฮิตแรกดูด attack bar ด้วยใช่ไหมก็ทำให้ติดเกราะแตกแล้วก็สามารถดูด attack bar ได้อีก 60% ถือว่าเยอะอยู่นะถือว่าเยอะอยู่นะครับก็ถ้านี้ถ้าอัพเต็มนะก็เพิ่ม activation อีก 10%ก็แต่ในการติดแต่ละอย่างเนี่ยเกราะแตกหรือว่าดูด attack bar ก็จะเพิ่มเป็น 40% นะครับก็พอลุ้นได้พอลุ้นได้ส่งผลกับลำดับการออก turn ของฝั่งศัตรูพอสมควรนะครับ อันต่อไปนะท่า1 Prelude นะอันนี้ก็เป็นท่าโจมตีพื้นฐานนะครับโจมตีศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff ดาบหัก 50% นะครับ ก็ อันนี้เป็น debuff ดาบหัก2 turn อัพเต็ม activation เป็น 75% นะครับโอกาสการติดก็ถือว่าเอาไว้ตัดจังหวะได้แหละนะครับระดับหนึ่งนะ rune ก็เดี๋ยวเราไปดูใน World Arena ด้วยนะ อันนี้คือลองทำเป็น 2 สายนะ อันนี้สาย Crit Damage นะครับ สาย Crit Damage เลยนะครับก็เดี๋ยวเราอัด Attack อะไรให้เต็มเนาะจะได้แบบลองดูว่าถ้าเป็นสาย Crit Damage แล้วเนี่ยไอ้ Damage มันจะจัดจ้านไหมขนาดไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใน World Arena ก็จะเอามาให้ดูกันด้วยนะ ตัวนี้คิดว่าลงได้หลายอันเลยนะครับ ลงในทีม Arena เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็น skill test ก่อนก็แล้วกันนะครับ เป็น skill test ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กับทีมนี้ดูนะครับว่าจะรุนแรงไหมนะครับ ตึ๊บนี่ก็ เดี๋ยวเราลองแบบด้วยการโจมตีพื้นฐานก่อนนะครับตึ๊บโอเค <laughs> ติดกอแตกตัวหนึ่งโอ้ให้ตายเถอะขอบคุณ เดี๋ยวเราลองเริ่มจาก ท่า Whirl กันก่อนก็ได้นะท่า Whirl กันก่อนนะครับ ท่า Whirl ก็จะเนี่ยทำให้แบบตืดตืดตืดเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นสาย crit dam ก็ถือว่าเอ้ยแบบพอ โจมตีได้รุนแรงในระดับหนึ่งสำหรับท่า Whirl นะครับ ก็ท่า Whirl ก็จะเป็นท่าที่เอาไว้โจมตี แล้วก็เกราะแตกลด Attack Bar เห็นไหม สร้างความปั่นป่วนให้ฝั่งศัตรูได้ไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราลองจาก Igni ก่อนก็ได้ที่เป็นท่าพื้นฐานนะครับท่าที่3ท่าที่3นะครับ เนี่ย Igni ก็จะเนี่ยด้วยความเท่ของท่า Igni เนี่ยมันทำให้แบบว่าผมชอบมากนะ <laughs> นะครับมาดูกันมา Igni นะครับป้ายพ่นไฟ ปล่อยไฟจากใต้แขนว้าปึ้ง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  จะเห็นได้ว่า damage ก็เนี่ยนะครับก็ประมาณ 6,000 ติด 3 dot แล้วก็ land stun ได้ด้วยland stun ก็ทำให้ติด stun ได้ แล้วคือแบบ 3 dot นี่คือศัตรูตายได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งนะปึ๊ก นี่ครับก็ แล้วเดี๋ยวเราลองเอาไปต่อท่า 2 กันดูนะตึดๆอย่าเพิ่งฆ่า Fairy King เลยขอร้องละอ่ะ ฟันนี่ทีหนึ่งนะ ต่อยนี่ทีหนึ่งมา แล้วก็นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ท่า 2 นะครับ Whirl อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะลด Attack Bar โจมตีได้รุนแรงนะ ถ้าติดแบบไอ้เกราะแตกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าแรงอยู่ทีเดียวนะฮะ ตายนะท่าหนึ่งก็ prelude ก็ฟันโจ๊ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage ของ prelude ด้วย เดี๋ยวเรามาดู damage ของท่าหนึ่งกันด้วยนะครับ ก็ท่าหนึ่งก็ถือว่า เป็นท่าที่แบบโจมตีธรรมดานะ แต่จากที่ลองเล่นดูก็ damage ก็ไม่แย่นะครับ ถือว่าพอใช้ได้ทำให้ติดเกราะแตกได้อะไรแบบนี้นะครับ แต่เราลองฝั่งศัตรูที่เป็นธาตุน้ำดูบ้าง ท่า3เนี่ยก็จะยังใช้กับธาตุน้ำได้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยอันนี้ก็ยิงเข้าไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะ การติด dot กับ stun ถ้าเกิดขึ้นได้ต่อด้วยท่า2ได้ไหมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบกึ่งๆ cleave นะตึงตึงตึงนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเอาท่า1 prelude ไปใช้ดูนะครับ ฮึบ เดี๋ยวท่านหนึ่งพิรุธจะมาแล้วนะ พิรุธนะครับท่านหนึ่งตึ้งเห็นไหมฮะ damage ก็ดีอยู่เล่นเล่นไปสาย damage ก็ไม่ได้ถือว่าแย่อะไรนะครับ ของตัวนี้นะเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันใน content อื่นกันบ้างนะก็จริงๆ พวกหอพวกอะไรก็เล่นได้นะตัวนี้ตัวใดก็ตามที่ มีการแปะ dot เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็เล่นในพวกหอพวกอะไรได้นะเนี่ย Trial of Ascension อย่างเงี้ยนะครับก็ เนี่ยเราเอาเจ้าตัว แกลั่นไป test ได้ไปเล่นได้ไปเล่นได้นะแปะ dot แปะอะไรหอ hard นี่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นสถานที่โปรดของพี่เขาเลยล่ะนะครับ ก็ปุ๊บลด attack bar นะครับ absolute zero อ่ะลด attack bar อีกทีหนึ่ง <laughs> แต่อันนี้เป็นลดหมู่นะครับเร่ง attack bar นะครับ จัดการกับแวมมืดซิอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่เราใช้ท่า3อีกนี่ดูนะครับ ตึบตึบตึบก็ stun ก็แบบติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรอย่างนี้นะจากที่ลองมา แต่ก็ถ้าติดก็ถือว่าศัตรูก็ เคลื่อนไหวขยับยากในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ เนี่ยใช้ท่า 2 ก็ได้ใช่ไหมฮะเนี่ยลด attack bar หรือว่า ทำ damage ก็ถือว่าไม่แย่ช่วยลงพวกหอพวกอะไรได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะ เอาละไปเดี๋ยวเราไปดูใน World Arena กันบ้างวันนี้ก็ค่อนข้างจะทำ rune ตัวนี้มาแล้วก็ test <laughs> แบบคือเราเล่น World Arena เล่นเพื่อไต่ rank เราก็โน่อยู่แล้วนะ เราไต่มาเพื่อเราปั้นมาทำ rank มาอะไรอย่างนี้ rank เราก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก เราเน้นการปั้นเพื่อเอามาเป็นข้อมูลนะ <laughs> ว่าแบบเอ้ยเล่นแบบไหนเราลองเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มันได้ผลกับเกมยังไงนะครับ ก็ส่วนเรื่องที่แบบว่ามัน work กับทีมเราไหมอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆไปลองตัดสินใจแล้วก็ไปต่อยอดจากตรงนี้ดูก็แล้วกันนะว่าไอ้มันได้ไหมนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเจ้าตัวแกลลันผมธาตุไฟที่ทำเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบเป็น tanky หน่อยนะครับ เป็น HP เยอะๆหน่อยนะ การใส่ artifact สองข้างเป็น HP เนี่ยก็สำคัญมาก คือตัวนี้ด้วยความที่ speed HP ต้นมันน้อยใช่ไหมมันก็เป็นตัวหนึ่งที่คนจะคาดหวังกันว่าเอ้ยมันจะต้องนิ่มมากแน่ๆต้องตายเร็ว ซึ่งมันก็ใช่ มันก็ตายเร็วจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่ HP เข้าไปเยอะๆนะครับ แล้วก็เน้นผลจากการทำเกราะแตกแล้วก็ทำ igni นะ แต่พอผมทำเป็นสายแท้งสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นจากตรงนี้คือมันทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะทำได้ไม่แย่เลยนะครับ accuracy ก็มีระดับหนึ่งนะ skill นะครับ นี่ก็ตามที่บอกไปแล้ว rune ก็เป็น EX กับ Will นะครับ ก็ทำ speed ให้แบบออกหลังจากตัวลบอะไรอย่างเงี้ย พอตัวนี้ออกหลังจากตัวลบแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดี ตัวนี้มี skill ที่โจมตีเป็น multi-hit ค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยแบบใส่พวก artifact ที่เป็นโจมตีแต้มล่างตาแต้มล่าง <laughs> แรงตาม Attack Speed HP นะครับทูนุบจ๋าสติจะสตินะฮะ <laughs> แล้วก็เนี่ยอาจจะเปลี่ยน S3 Recovery เป็นตีตาม Def หรือตีตามอะไรได้เพิ่ม Accuracy ท่า 3 ก็ไม่แย่อะไรนะครับ เอาละฮะ นี่ฮะ ก็นี่ทำออกมาตึกๆนะครับ เรียบร้อยใส่ HP คู่เลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะ บอกได้เลยว่าโอ้ตอนที่เล่นเนี่ยก็แบบเอ้ยเจอปัญหามากมายอยู่เหมือนกันนะ แต่เราก็แบบเออเราก็พยายามแบบเล่นแล้วก็เอา replay ออกมาให้ดูกันนะครับ ก็แบบเล่นกับตัวลบก็ดีอะไรแบบนี้นะ เล่นกับพวกตัวลบก็ถือว่าสนุกดีนะครับ ไม่แย่ไม่แย่นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะ House Time อันไหนดีนะเกมนี้เหรอ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันมีเกมไหนที่แบบว่า เราพอจะเห็นได้ชัดๆอย่างเช่นเกมนี้เจอกับอุจิวะอิทาจินะ <laughs> ดูซิว่าไฟของนายกับไฟของเราใครจะร้อนแรงกว่ากันนะ แต่จุดหนึ่งที่ ใช้ในการตัดสินใจเล่นเจ้าตัวนี้ก็จุดหนึ่งนั่นก็คือเนี่ยแหละนะครับ การใช้คาถาไฟนะ <laughs> แต่เกมนี้ฝั่งนู้นได้ก่อนนะ ผมปล่อยฝั่งนู้นเปิดไปเลยนะครับอาจจะมีแบบเรื่องดวงมาเกี่ยวข้องด้วยนิดนึงปึ้งอันนี้เจ้าตัว ผู้กันเจ้าตัว พับเพเทียแสงผมมันไม่โดน debuff มาแล้วครับอิกนี่นะ อิกนี่ปากปากปากอันนี้ดูเป็นในเชิงอิทธิพลของอิกนี่แล้วกันเห็นไหมก็ accuracy เยอะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบส่งผลมากขนาดนั้นนะครับ อันนี้แบบก็ด้วยความที่แบบว่าไอ้ฝั่งเราโชคดีด้วยอะไรแบบนี้ก็ขอโทษนะ <laughs> ขอโทษด้วยขอโทษด้วยไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ ปึ๊บก็เอาเอ็ดหน้าไปขโมย trait มาปึ้ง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 แล้วเดี๋ยวเราดูท่า2กันนะเนี่ย เห็นไหมฮะ คือ World เนี่ยก็ตก damage ตกประมาณฮิตหนึ่งถ้ามีเกราะแตกด้วยก็ฮิตละ 4,000 ใช่ไหมก็แบบเอ้ยก็แรงอยู่ลด attack bar ด้วย คือโดน World เข้าไปทีหนึ่งนี่คือเกมปั่นป่วนเลยนะ เกมปั่นป่วนนี่แบบ คือแบบพวก attack bar พวกอะไรจะแบบมีความ มีความแบบสับสนวุ่นวายอ่ะทีมฝั่งศัตรูก็จะแบบเฮ้ย ตัวนี้แทนที่จะได้ turn ได้อะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์มันเปลี่ยนเร็วมากเลยอะนะครับ ลองดูเกมนี้นะครับ เกมนี้ก็มาถึงปุ๊บนี่ก็จะเล่นกับพวกตัวลบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ใช้เป็นเจ้าตัวเวโรนิก้านะครับเร็วๆนะ ก็ลบมาแล้วก็นี่ฮะอีกนี่ตึมตึมตึมเห็นไหมฮะเนี่ยจะเห็นว่าบางทีมันก็ติด stun บางทีมันก็ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยกะว่าแบบอันนี้คือแบบจังหวะสวยๆเลยนะเนี่ยศัตรูก็จะจิ้มเข้าไปที่แกลั่นนะแต่เราทำเป็นแท้งมามันก็จะอึดหน่อยนึงอึดหน่อยนึงแกลั่นไปต่อนะแล้วเวิร์ต่อปึ้งปึ้งปึ้งเห็นไหมฮะคือฝั่งศัตรูเนี่ย debuff ยาวเป็นแถวเลยนะแล้วก็มีบางเกมที่แบบพยายามจะเล่นกับเจ้าตัวโทโมเอะด้วยหรือว่าองค์เมียวธาตุไฟนะ แต่ว่าพอดีว่าเกมไม่ค่อยอำนวย <laughs> เกมไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับเนี่ยแกลั่นก็จะเป็นตัวที่แบบถ้าเราทำเป็นแทงเนี่ยฝั่งศัตรูก็ต้องเสียเวลาในการแบบเก็บเอาแกลั่นออกอะไรอย่างเงี้ยสักแป๊บหนึ่งแต่ว่าหน้าที่ของแกลั่นเนี่ยก็จะค่อนข้างชัดเจนมากอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แกลั่นเนี่ยแกลั่นแกลั่นแกลั่น <laughs> แกลั่นเต็มไปหมดแกลั่นเต็มไปหมดเกมนี้แกลั่นก็ได้ลงนะครับ เนี่ยชุบเล็งขึ้นมาปึ้ง อันนี้ก็ ดูแบบ damage แบบที่เราเลือกไม่ได้แล้วกันเนี่ยเห็นไหมฮะ 3,000 4,000 น่ะดูตรงโพไซดอนไฟนะเห็นว่า damage ก็ตกประมาณ10,000เดียวเชียวนะสำหรับ buff attack แล้วก็ stat นี้ใช่ไหมครับรวมกับ artifact ที่ใช้ ถือว่าแบบเอ้ยดีอยู่นะใช้ได้ใช้ได้ นะครับ นี่ EX นะครับ ปึ้ง อันนี้โชคร้ายลบไม่ออกเลยนะ <laughs> แล้วกระโดดแทงต่อนะครับ ปึ้ง ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยจ้ะ ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ขอโทษด้วย เกมให้จังหวะมาแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็นี่แทงท่าหนึ่งพิรุธเฉยๆนะพิรุธเฉยๆก็ 5,000 กว่านะครับ ก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่นะครับ นะโพไซดอนไฟปรับใหม่มาก็ดีนะ ก็ทำ เรียกได้ว่าหลายอย่างนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ Igni กันนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ได้ EX ด้วยเห็นไหมคือแบบเนี่ย EX มันก็จะทำให้แบบความสามารถในการใช้ skill ต่างๆ ก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้ Attack Bar เพิ่มจากท่าที่ 2 ด้วยท่าที่ 2 ด้วยนะครับ ก็ ถ้า รำดาบเนี่ยก็จะเพิ่ม Attack Bar ด้วยก็เลยเป็นการที่แบบพอได้ turn บ่อยๆ ก็ทำให้แบบมีโอกาสในการ เพิ่มใช้ skill อะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะ อย่างเล่นกับพวกตัวลด cooldown อย่างเงี้ยครับมาอย่างสมมติว่าเล่นถ้าเล่นกับซิบาร่าได้ไหมก็โยน turn ปิ้วๆให้ตัวนี้ได้เรื่อยๆด้วยนะนี่ Igni นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหม stun dot ใช่ไหมแต่บางทีก็ไม่ติดก็ตัวนี้ถ้า accuracy เยอะๆหน่อยก็ดี ผมว่าของผมมัน accuracy มันอาจจะน้อยไปนะ เหมือน 50 มันก็ยังแบบไม่ค่อย เห็นผลของการติด stun เท่าไหร่นะครับ จริงๆ stun ที่เป็น debuff สำคัญมากเลยนะ ผมว่ากะว่าแบบเอ๊ะ accuracy 50 นี่คือแบบว่าเราคือมันมีโอกาสแบบ accuracy 50 ใช่ไหมแล้วก็3 hit ที่ติด stun ได้ก็แบบเฮ้ย มันน่าจะโอเคนะ แต่แบบพอมาใช้จริงนี่ stun ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะ ถือว่าติดยากอยู่เหมือนกันนะครับ เกลันของเรานะ ถือว่าดีนะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ก็ โอเกมนี้รู้สึกว่าจะเจอแบบ คุณพี่ความเร็วสูงนะอันนี้แบบทำ speed tuning มาเร็วจี้เลยนะฮะอันนี้ คือผมเป็นทีมรับบ้างนะครับจึ๊บ อ้าวอ๋อเราได้ก่อนโอเค <laughs> โอเคโอเค ถึงว่าเราจะรับจาก เจ้าตัว ลิงมืดนะมาลบตึ้งอีกทีหนึ่งนะนี่เกลันไปเลย ปึ๊บ Y ก่อนนะครับเวิลก่อนเวิลเพื่อลด attack bar อย่างเดียวเวิลนี่คือลด attack bar นะไม่ได้มีการเพิ่ม attack bar ให้ตัวเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้แพนด้าเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบเติม attack bar จากการเพิ่ม attack bar ได้นะมาอีกนี่นะปึ๊บ เฮ้ยตึมตึมตึมเห็นไหม4,000 ต่อฮิตถ้าติด critical ในขณะที่ไม่ทำ crit dam ไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็ใช้กับ rune EX ได้ค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้ถามว่า rune stun เป็นไงเหรอผมก็มันด้วยความที่มันมี skill หมู่ 2 ท่า ผมว่า stun ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับผมของเจ้าตัวแกลันธาตุไฟนั่นเองนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะ ก็เพื่อนๆที่ได้แกลันไฟก็อย่าลืมลองปั้นแล้วลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ได้ผลยังไงชอบตรงไหนสามารถใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยแนะนำผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย